รถถังจิตเมืองนนท์สาดเดือดถึงซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่9ผมจะรักษาแชมป์นี้ให้นานที่สุดจนกว่าชีวิตจะหาไม่ หลังจากที่มีการประกาศการชกครั้งใหญ่ระหว่างรถถังจิตเมืองนนท์แชมป์โลกมวยไทยรุ่นฟลายเวทเตรียมป้องกันแชมป์สมัยที่ 7 กับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่9วันที่ 22 กันยายน 2023 บนสนามมวยเวทีลุมพินี รถถังจิตเมืองนนท์แชมป์โลกมวยไทยรุ่นฟลายเวทกล่าวว่าตอนนี้ร่างกายประมาณ 70% ผมเก็บตัวมาประมาณ 1 เดือนกว่าๆแล้วตั้งแต่ชกที่สหรัฐเสร็จไม่เคยปล่อยตัวซ้อมและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ มันถึงเวลาที่จะต้องเจอกันแล้วถามว่าผมเหนือกว่าเขาไหมไม่ใช่เพราะประสบการณ์ในวงการมวยเขาเหนือกว่าผมเยอะเราแค่เป็นแชมป์ในตอนนี้แต่ในรายการนี้ผมก็ประสบการณ์เหนือกว่า ผมพูดตรงว่าไม่สนใจคอมเมนต์ในโซเชียลผมเคยจะเลิกมวยเพราะเรื่องนั้นแต่มาวันนี้ผมจะดูคู่ชกที่จะชกด้วยในแต่ละไฟต์และแก้เกมพัฒนาการชกให้ดีขึ้นเรื่อยๆโดยผมว่าจุดแข็งของผมคือความทนทานและปัจจุบันผมหลากหลายจะฝีมือหรือจะเดินก็จับทางผมยากหน่อยก่อนจะขึ้นชกวิเคราะห์กันได้แต่ไปดูวันจริงเป็นอย่างไร ผมอาจเตรียมหมัดไปเยอะแต่สุดท้ายบนเวทีเราทำไม่ได้ก็ต้องแก้เกมวันชกอีกครั้งผมชอบแบบนั้นมากกว่าถ้าเขาพลาดมาผมเก็บเขาแน่นอนเนาะ คือคู่ผมใครพลาดใครก็หล่นแต่ผมว่าผมอึดกว่าโดยถ้าผมชนะไฟนี้ผมอยากไปเที่ยวยังไม่ได้คิดว่าจะเจอใครอยากเดินไปทุกที่เอาความสำเร็จไปพูดว่าผมชนะซุปเปอร์เล็กนะครับ เราสองคนสนิทกันแต่เมื่อถึงเวลาชกก็เต็มที่ครับผมรับรองว่ามันแน่นอนไปดูกันว่าใครจะชนะแต่สำหรับผมผมจะรักษาแชมป์เส้นนี้ไว้ให้นานที่สุดจนกว่าชีวิตผมจะหาไม่